ใช่ไหมมันจะเน่าแล้วพี่ต้องตัดขา
บ้าอะไรสาระ
ของเราก็เปลี่ยนบล็อกมาสามสามสาม ในสี่เนี่ยเปลี่ยนมาสามครั้งแล้ว
หนูไม่เปลี่ยนหนูเพิ่งหนูเพิ่งมาหนูเพิ่งมาตัดสรู้วันนี้
โอ้ วันนี้เลิกไปกี่ทีพี่ต้น
อืมของพี่หนึ่งจะเปลี่ยนเปลี่ยนเยอะ
ไม่เอาแต่รอบแรกเลย ไม่รู้อะเกินสี่อะ
เกินสิบอะ
เปลี่ยนแล้วมันดีกว่าเดิมไหม
ไม่ถึงสิบบ้าเวอร์
ถึงเมื่อกี้ถึง
เอ้ยของฉันสี่ครั้งสี่บล็อกผู้ผิดสี่บล็อกละ
อ๋อเออเมื่อกี้ถึง
ของฉันบล็อกแรกฉันเพิ่งมาได้วันนี้
สี่ blocking งงมาก
เกินไปเกินสิบแล้วของฉันอะ
ถ้าอันสุดท้ายดีแล้วดีสุด
ของแกมากกว่าหนึ่งแกบอกแล้วรอบหนึ่งเมื่อวาน
เรามาเดากันวิกหน้าวิกมันแม่ไม่น่ามีแบบเต้นเต้นอะไรเนาะก็วันแม่
มีต้องเต้นกับแม่พี่อาจจะได้เต้นแบบแท็บกับแม่อะไรเงี้ย
พี่พอกพอกก็เพลง
ฉัน on the floor กับแม่อย่างเงี้ย
เออ
ไม่ไหวนะ แม่ฉันร้องแต่จงรัก
เจมส์ถ้าสมมุติว่าเพลงมันแม่จะร้องเพลงถ้าแม่ร้องเพลงอะไร
อืม
ไม่ได้
คิดมังไงคิดมังอะไรเงี้ย
มีภูไง
เพลงอะไรร้องเพลงหนู
มีภูมีเพลงอะไรบ้างอ่ะไม่รู้อะ
รู้จัก
เจมอยากร้องเพลงอะไรกับแม่อะ
อืม
อยากร้องเพลงอะไรกับแม่
ของคนที่รักกัน
อืม
จริงๆอันนี้จริงๆอ่ะ
อยากร้องเพลงรักอ่ะพี่ปูอ่ะ
พี่ร้องไม่ได้หรอกเป็นผู้หญิงเขาไม่ให้พี่ร้องหรอก
เพลงรัก
ไม่เห็นเกี่ยวเลยโวยเวยยังได้ร้องเพลงพี่ออฟเลย
ก็ต้องมีคำว่ารักอะนะ
แต่ผู้ชายพี่เคยเห็นผู้ชายร้องเพลงผู้หญิงยัง
โอ้ยเยอะแยะ
เฮ้ย
อยากเสียงดัง
มันไม่เกี่ยวเว้ยความหมายมันเหมือนเดิม ความหมายมันไม่ได้แบบ
รักกันมากปะ
มัน มันกลางๆอ่ะความหมายมันใครร้องก็ได้
ฮะ รักกันมากปะ
เออรักกันมากปะ
ความหมายมันกลางๆ ทำไมอ่ะอิจฉาเด
อย่าปะ
ฮะ
อย่าปะ
พี่จอนมีอะไรจะเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวเขาอยาก รอก่อน
ได้สาระอยู่แล้วใช่ไหม
เฮ้ยคิดถึงบออ่ะ
จะปวก
ฮะ
คิดถึงบอ
เบนซ์น่ะเหรอ
พี่เบนก็คิดถึงนะพี่เบนสวัสดี
เบื่อ แก แกจำ
พี่เบนไหนพี่เบน
พี่เบนช่วยไปโกนหนวดด้วยอีกเบนหนึ่งอีกเบนหนึ่ง
ทำไม
เบนออดิชั่น
พี่ พี่เบนเขาไว้
เบนนั้นน่ะเหรอเอาเบนนั้นพี่ไม่ได้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าเขาคิดถึงพี่เองอ่ะ
พี่เบนแอล
เขาไว้หนวดอ่ะมันก็ดีแล้วพี่ปล่อยเขาไปเถอะ
โอ้ยพี่พี่ทำไมพี่เบนทำกับหลินอย่างนี้อ่ะพี่เบนทำมันไม่รู้จักหลินไปแล้วเหรอ
ไปบอกให้เขาโกนหนวดได้ยังไงพี่
หลินเสียใจมากพี่
ไม่แกสวยขึ้นไงเขาจำไม่ได้
หนวดเป็นเอกลักษณ์เขาเลยนะพี่รู้หรือ
จริงอ่ะ
ตีก่อน
ร้องเพลงทีมกันเดี๋ยวเอาเก้าอี้ออกให้แป๊บนึง
ขอฉี่สองนาทีเดี๋ยวมา ห้ามใครขโมยน้ำฉันเลย
สเตย์แรปมากปะ
สเตย์คืออะไรหรอ
สเตย์ก็คืออยู่ไง
อยู่อยู่
เธอจะลืมคำพูดของเธอหรือเปล่า
แมว
ที่บอกว่ารักฉัน เธอจะลืมมันไหมเมื่อเราต้องห่างไกลแสนไกล เธอจะลืมไหม
ทำไมคนเป็นน้อยๆอะ
เธอจะลืมไหม สำหรับฉันไม่เคยลืม
เหลือแค่นี้น้อยมาก
ไม่มีวันที่ฉันจะเป็นอื่นไป
จะลืมกัน
ไหม จะเหมือนกันไหม
<coughs> เดทอีกแล้วโอ๊ย
พี่บางทีอ่ะตอนนั้นอ่ะตอนที่โปรเจกต์ง้อมาลิ้นเป็ดลอยเลยพี่
ปลายทางของใจคือพลัง
พี่ก็หัวนูนนะเนี่ย
โน
ให้ฉันมีแรงก้าว
จะไม่ทำผมเปิดหน้าผากแล้วอาทิตย์นี้
พี่ผมมีจะโชว์พี่
เฮ้ยหน้าผากสวยนะ
ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่
แต่ต้องนูนนูนนูนกว่านี้
คว้า
หน้าผาก
พี่ว่าเราสวยหนูว่าไม่สวยดูดิ
ดูดูดู
ยาวไกล
อิจฉาละเซ่อิจฉาละเซ่
ยังคงเดินไป
อิจฉาละเซ่
จะไม่มีวันไหน
ทาเล็บได้เปล่า
อิจฉาละเซ่
ที่หันหลังกลับ
ดูดู เล็บขึ้นแล้ว ไม่กัดแล้ว
ทำไมตอนแรกแกเลยไม่ขึ้นเหรออ๋อส่งเขาตัดยังไง
จะเป็นอย่างนี้ไง
ตัดเล็บ
ฉันใจฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ ไม่เคยถอย ต่อกับใจ
ต้องเป็นวันของฉัน
แค่มีแฟน Can
อย่าทำหน้า
Can
หัวนิ่ม เอาหัววุ้นชนกัน พี่หลินก็ผิวเนียนนะ
ทำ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  ทำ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 
บนทางเดินแห่งความฝันนี้อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของใจจะพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันฝัน ฝันฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า ฝันฝัน ฝัน ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า ฉันฉันฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน สักวัน จะเป็นอย่างฝันใฝ่ เฮ้ย ทำไมเป็นโล่งๆอ่ะตรงนี้เป็นโล่งๆ
ตั้งคันจ้า
ทุกคนประจำที่ค่ะ
ทุกคนค่ะ
ฉันมั่นใจ
Please mind the gap between train and platform.
ฉันมั่นใจกับเธอ
How did you know? How did you know you love her?
อ๋อเออเออ
How did you know? เออ
เรื่อง
เนี่ยนะ
จะออกมาจากท่อ
เออ
สนุกนะ
ดีเซลอะนะ
ดีเซล
ดีเซลดีเซล
แค่เพียงเสี้ยวตา
แล้วก็มี
นางเอกร้องเพลงเพราะมาก
ใช่เขาเสียงเขาจริงๆป่ะเสียงเขาจริงๆใช่ป่ะ
เจ้าชายอะฮามากเลยอะ ที่ตามมาทีหลังอะ
เฮีย
พี่เจ้าชายอะ
แกนูร้องเหนื่อยมากเลยเมื่อกี้
เออฉันดูรู้ว่าแกเหนื่อย ไหวไหม ไม่ไหว
มันก็เหนื่อยมากมันเป็นอย่างนี้มันเหนื่อยแล้วยิ่ง
เรามาเดี๋ยวไปสานให้
โคตรเหนื่อย
ไปดูดิ
ตอนเอวโยกมันจะตายอ่ะ
ทำไมกินยาแก้อักเสบ
ใจเรียกร้องให้ฟัง
กินปะ
ความใน
กินปะ
กินทำไมอ่ะฉันดูผอมลงปะ
ผมเพิ่งกลับมาฟัง
คอแดง
ตอนแรกผมเพิ่งกลับมาฟังเพลงนี้ใช่ไหมพี่
แต่นี่เราไม่ดู
ผมบอกกันว่าเออเคยฟังเพลงนี้มาพอนี่ฟังจนเบื่อ
เราเอวหนาแล้วพี่เนาะ
จะฟ้องคุณแม่
อย่าใช้คำว่าเราเลยค่ะว่า
แต่น้องกันเขาเลิศนะเต้นเต้น
อุ้ยจะอ้วกอ่ะ แล้วเพิ่งเปลี่ยนคีย์ด้วยให้มันสูงขึ้นตอนอันแรกก็จะตายแล้ว
I see you turn around time
จะได้เลยเจอน้องกันแล้วพี่เรียกว่าชรีส
ลิ้น โทรศัพท์ลิ้นอยู่ไหน
น้องชรีส
เอาใหม่
ไปเรียกเขาทำไม
ฉันจะซ้อมจนกว่ามันจะหายเหนื่อย
เหมือนชรีสมากแกใส่หมวกแล้วแบบ
ที่หลอกลวง ครั้งนี้ไม่ยอมเป็นเหยื่อไม่อยากเสียใจอีกเลย รักนี้ของเธอก็เลยยังหวั่นใจ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อต้องขอเธอดูหน่อย รักแท้รักจริงแค่เพียงลงปากดูมันเลื่อนลอย มีคำเป็นร้อยก็ยังไม่อยากฟัง รักนั้นเชื่อกันลำบาก ไม่อยากเสียใจอีกครั้ง ครั้งนี้ต้องดูที่ใจเธออย่างเดียว เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ เพราะหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อ ต้องขอเธอดูหน่อย คราวนั้นมันเจอจนจดจำรอยช้ำมันเตือนให้ระวัง ความหลังมันยังเป็นบทเรียน ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อดีไหม ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอ ฉันต้องทำ ทำอะไรอย่างไร จะหลอกลวง ครั้งนี้ไม่ยอมเป็นเหยื่อไม่อยากเชื่อใครอีกเลย รักนี้ต้อง อะไรวะ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อต้องขอเธอดูหน่อย เหนื่อยมาก รักแท้รักจริงแค่เพียงลมปากดูมันเลื่อนลอย มีคำเป็นร้อยก็ยังไม่อยากฟัง What? รักนั้นเชื่อกันลำบาก ไม่อยากเสียใจอีกครั้ง ครั้งนี้ต้องดูที่ใจเธออย่างเดียว ควักหัวใจออกมา
อ๋อ
โอเค
อะไร
เหนื่อย
เสื้อที่ผมใส่ไปฉันไปใส่เป็นกบไป
ฉันก็ยังไม่เป๊ะท่าเท่าไหร่เลยอะ
อืมเหมือนกัน
ยังเต้นไม่ล็อกเลยต้องโดนนิวอัดแน่
ใจเย็นๆ
ฉันไม่มีเวลาซ้อมเลยอะฉันซ้อมแต่เพลงคู่